แกรนด์ ร้ำไห้ เผยสาเหตุเลิกเด่นคุณงามเนตร ก่อนกรี๊ดลั่นกลางรายการ จากกรณีประเด็นเลิกราของแกรนด์ กรภัสสรและเด่นคุณงามเนตร ที่แม้จะคบหากันมาถึง 6 ปี แต่วันนี้ทั้งคู่ไปไม่ไหว โดยล่าสุดทางแกรนด์ได้ออกมาเปิดใจในรายการแฉของมดดำคชาภา ถึงสาเหตุจบรัก 6 ปี ว่าอยู่ดีๆ เด่นคุณก็พูดขึ้นมาเลยว่า เราอยู่กันมานาน เราควรจะปรับจูนกันเพื่อที่จะได้ไปต่อได้ทั้งที่ตอนนั้นเราไม่มีปัญหากัน แกรนยอมรับว่าตกใจและรับรู้ปัญหากันมาตลอด แต่เราเกรงใจกันมากจนไม่สื่อสารกันตรงๆ บางอย่างเรามองข้ามไป เรื่องมันสะสมไปโดยไม่รู้ตัว จนเรารู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆ ทำให้เราลองห่างกัน ตอนนี้คือ 3 เดือนเราไม่ได้เจอกันเลย การที่เราลดความสัมพันธ์มันคือทางออกที่ดีที่สุดแล้ว สถานะของแกรนและเด่นคุณในตอนนี้ คือยังติดต่อคุยกันเป็นเพื่อนกัน มีอะไรก็ถามไถ่ให้กำลังใจกันเหมือนเดิม คล้ายๆตอนที่คบกัน แต่มีระยะห่างมากขึ้น แค่ไม่ได้คุยกันทุกวัน และมีความหวังดีให้กันเหมือนเดิม เราและเขาผูกพันมาก เมื่อถามว่าจริงไหมที่เด่นคุณอยากมีครอบครัว และแกรนยังไม่พร้อม แกรนบอกว่า วันนี้ก่อนที่จะมาแฉแกรนได้คุยกับเด่นคุณก่อนว่าจะมารายการนี้ เด่นคุณก็ฝากมาบอกว่า ให้พูดด้วยว่าเด่นคุณยังไม่ได้อยากแต่งงาน และไม่พร้อมที่จะแต่งงานตอนนี้ คนจะเข้าใจว่าเด่นคุณอยากแต่งงาน แต่แกรนยังไม่พร้อมแต่ง ซึ่งไม่ใช่ ต่างคนต่างไม่พร้อมแต่งงานทั้งคู่ เรายังอยากทำงานและทำอะไรอีกเยอะ เมื่อถามว่าอะไรคือสัญญาณที่บอกว่าความสัมพันธ์ของทั้งสองคนไม่เหมือนเดิม แกรนบอกว่า คือการที่เราต้องมานั่งคุยกันบ่อยๆ มันถี่ขึ้น แต่เราไม่ได้ทะเลาะรุนแรง มดดำยืนยันว่าแกรนและเด่นคุณไม่ทะเลาะ แกรนก็ไม่งอนด้วย เราทั้งคู่เหมือนกันเยอะมาก และข้อแตกต่างเหมือนกัน ที่เหมือนกันเช่น เราเป็นคนเย็นๆไม่หาเรื่องหรืองี่เง่า เราเลยทำให้มันมาได้เรื่อยๆ แต่มันมีปัจจัยอื่น เลยทำให้บางครั้งการทะเลาะกันมันคือทำให้ได้คนที่มีโอกาสเปิดใจกันมากขึ้น เราเย็นทั้งคู่ เลยกลายเป็นเย็นชา แกรนคิดว่ามีอะไรคือพูดและเคลียร์ แต่เวลาพูดก็จะเกรงใจไม่เสียงดัง แม้ว่าปัญหามันจะจบแล้ว แต่เราไม่ได้เคลียร์จากข้างในจริงๆ มันเหมือนสะสม เมื่อถามว่าเขามาง้อไหม ต้องบอกว่าในช่วงเดือนแรกเราก็ไม่แน่ใจ ต่างคนต่างแย่ด้วยกันทั้งคู่ แต่เราตัดสินใจแล้ว ตั้งแต่วันที่เด่นคุณมาบอกเขาตั้งคำถามเหมือนกัน และถามเราว่าคิดว่ายังไง เราไม่มีเรื่องมือที่3ด้วย เมื่อถามว่าครอบครัวทั้งคู่ว่าอย่างไร แกรนเผยว่า ตอนที่แกรนบอกพ่อแม่เขาก็ค่อนข้างตกใจ เพราะเขาเห็นว่าเราไปได้ด้วยดี แต่พอเราจะกลับมาเป็นพี่น้อง เขาก็เคารพการตัดสินใจ ทุกวันนี้ครอบครัวแกรนยังเอ็นดูเด่น ไม่โกรธและเข้าใจ มดดำบอกว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นข้อเสียของเด่นคุณคือ เป็นคนชอบพูดตรงๆ โดยที่เด่นคุณไม่คิดอะไร แต่คนฟังจะเจ็บ แกรนก็ยอมรับว่ามีส่วนด้วย มดดำเสริมต่อว่าเด่นคุณคือคนพูดไม่คิด บางทีมดดำยังเกลียดขี้หน้าเด่นคุณก็รู้ว่าเรื่องแบบนี้มันทำร้ายแกรน และเมื่อถามว่ายังรักไหม เด่นคุณก็บอกว่ายังรักแกรน จนแกรนน้ำตาไหล เสียงสั่นกลางรายการ เราอยากให้เขามีความสุขในทุกๆวัน แกรนก็หวังดีเสมอตั้งแต่รู้จักกันมาจนถึงวันนี้ มีแต่ความปรารถนาดีให้กัน ดีใจที่เขาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต เมื่อถามถึงโอกาส return แกรนบอกว่า ตอนนี้ตนไม่รู้เลย แต่เราอยู่แบบนี้มันโอเคขึ้นเรื่อยๆ ตอนแรกมันแย่ แต่เวลาทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น มดดำบอกให้กรี๊ด แกรนเลยกรี๊ดระบายออกมา ถ้าเราผ่านช่วงแรกมาได้มันจะดี ช่วงแรกอาจจะมีระยะห่างเยอะหน่อย แต่ตอนนี้เรากลับมาถามไถ่พูดคุยกันได้โดยที่ไม่รู้สึกฟูมฟายแล้ว